เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเซตห้องในด่าน Theme Park นะครับเดี๋ยวจะมีจุดไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมมากันที่ห้อง throne แล้วก็ห้อง armory นะครับผมก็จะแนะนำจุด reinforce ก่อนแล้วกันนะครับให้ reinforce รอบ site หมดเลยคือ2แผ่นตรงนี้นะครับตรงนี้2แผ่นนะครับเป็น4แผ่นแล้วตรงนี้อีก2แผ่นเป็น6แผ่นนะครับ แล้วก็มา rein ตรงนี้ครับเป็นแผ่นที่7ทำไมถึง rein ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันสามารถยิงทะลุไปใน site ได้นะครับเดี๋ยวผมไปยืนให้ดูเขาสามารถมาเล่นตรงนี้แล้วยิงทะลุไปใน site ได้เห็นไหม เนี่ยเขามองตรงนี้ได้นะบางทีเขาอาจจะแบบ ทำรูเคาะอย่างเงี้ยหรือว่า bullet hole เล็กๆนะครับซึ่งเราอาจจะไม่เห็นเขาไงแนะนำให้ reinforce ไปเลยนะครับ ส่วนอีก3จุดเราต้องเดินขึ้นไปบน hatch ครับ แล้วเราก็มา reinforce ตรงนี้อีก2แผ่นนะครับที่ให้ reinforce ตรงนี้เพื่อให้ตัว roam เนี่ยเล่นสะดวกมากขึ้นนะเพราะห้องเนี้ยมันสามารถแบบ bang ทะลุมาจาก bunk ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราเล่น roam แล้วเรามาเล่นห้องแถว control เนี้ย เราก็กันโดน bang ได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัว roam เล่นง่ายขึ้นและอีกอันหนึ่งครับให้มา reinforce hatch นี้ครับครบ10อันพอดีนะครับ ต่อไปเป็น trick เล็กน้อยนะครับแนะนำให้เปิดตรงนี้นะครับใช้ลูกซองหรือว่าใช้ปืนกลเปิดก็ได้นะซึ่งตรงนี้เห็นไหมมันจะเห็นห้องกองนะครับ เวลาเขาเข้าห้องจากตรงนั้นมาเขา จะโฟกัส maintenance นึกภาพออกปะ แต่เวลาเขาเข้ามาปุ๊บนะครับเขาต้องโฟกัส maintenance หรือว่าโฟกัส hallway เงี้ยเขาอาจจะไม่ระวังตรงนี้ไงซึ่งมันเป็นมุมแบบ มุม pro league เลยนะผมไปดูมาของ TSM นะครับ โดยห้องนี้นะครับผมจะแนะนำให้เล่น Mute Bandit แล้วก็ Kaid นะครับ ถ้าหยิบมาพร้อมกัน3ตัวนี้จะยิ่งดีมาก โดยเฉพาะ Mute นะครับเนี่ยเวลาเราวาง Mute ปุ๊บใช่ไหม เขาต้องแบบ peek มาเคลียร์ตรงนี้นะหรือว่าต้องใช้ nade หรือว่าอะไรเคลียร์ ซึ่งแบบ การที่แบบมายิงได้เนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะโดนใน site ยิงใช่ไหมครับ แล้วห้องเนี้ยไอห้องโทนเนี่ยมันยิงจากข้างบนลงมาไม่ได้นะเห็นไหม มันไม่ใช่เป็น soft wall นะครับ ซึ่งเวลาเรา reinforce นะครับ เนี่ยพอเวลาเรา reinforce ใช่ไหมเราสามารถวาง Bandit หรือว่า Mute เงี้ย โดยที่เขาแบบ จะใช้เขาเรียกว่าอะไรแบบยิงจากข้างบนไม่ได้อะนึกภาพไหมเขาต้องใช้ Thatcher หรือว่า ปา nade เคลียร์อย่างเงี้ย ปา nade ชิ่งมาจากข้างนอกแล้วเข้ามาข้างในเคลียร์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ผมแนะนำให้เปิดตรงนี้ไว้นะ ของฝั่งนี้ด้วยนะครับ เปิดไว้ทำไม เพื่อที่จะแบบ trick Thermite ได้ด้วยนะครับเวลา Thermite แปะนะเขายืนแปะอย่างนี้ใช่ไหมตัวที่มี Impact อ่ะเราสามารถปาอัดขึ้นไปตรงนี้ครับแล้ว breach charge ของ Thermite มันจะแตกทันทีนะครับยกเว้นเขาจะนั่งแปะนะถ้านั่งแปะนี่ไม่น่าถึงนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะโยน C4 ข้ามไปได้ด้วยเห็นไหม มันก็จะไปตกตรงหน้าต่างห้อง maintenance นะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะได้ kill ไงคนที่แบบเพิ่งกระโดดเข้ามาหรือว่า timing เขาอยู่แถวเนี้ย ก็โดน C4 เราได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำครับให้ตั้งโล่ไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้ตรงนี้ก็เพราะว่าแบบเราสามารถ peek สู้กับประตูได้สบายนะครับแถมยังมีกำแพงบังแบบ peek ไปสู้คนที่เข้ามาจากบูนะครับตรงนี้เรียกว่าบูนะครับ ซึ่งแบบเป็นจุดที่แบบ เขาเคลียร์โล่เรายากเพราะว่าเราอาจจะมี ADS กันไว้ตรงนี้ไงเขาจะปา nade เคลียร์โล่ที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันก็ต้องผ่าน ADS เราก่อน ซึ่งส่วนมากก็ เขาเรียกว่าอะไร ADS ก็จะกันได้หมดนะครับ แล้วผมแนะนำให้เปิดตรงนี้นะเปิดตีนไปเลย ที่เปิดไว้ก็เพราะว่าเนี่ยเวลาเขาเดินเข้ามาเราสามารถเห็นตีนเขาแล้วเราก็แบงทะลุ soft wall ไปได้นะ ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบเนี่ยเขามองไม่เห็นนะครับ โอกาสที่เขาจะตายมีเยอะนะครับ แต่จุดที่ควรระวังนะครับก็คือห้อง armory ตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นพื้น soft wall เห็นไหม เวลายิงขึ้นไปอ่ะเขาสามารถที่จะแบบขุดข้างบนใช้ bug หรือว่า sledge นะครับ แล้วก็ยิง bandit charge เราได้แล้วเขาก็แปะได้นะครับซึ่งมันผมให้เป็นหน้าที่ของตัว roam นะที่แบบว่ากันห้องข้างบนเนี้ยไม่ให้เขามาขุดเนี่ยครับ ทำให้ตรงนี้เราไม่โดนเจาะนะครับเพราะถ้าตรงนี้โดนเจาะเนี่ย site นี้มันจะเล่นยากทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับตัว roam นะครับผมแนะนำให้เปิด hatch ไว้นะครับหรือว่าเปิดรู rotate เพื่อไว้จูคู่ต่อสู้นะครับ ไว้โยกเงี้ยไว้โยกสู้เขานะครับ ซึ่งผมมีจุดที่มาแนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับปกติเวลาเขาโดดจากหน้าต่างอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะระวัง hatch ตรงนี้นะครับซึ่งมันมีอีกมุมหนึ่งครับ ตรงหน้าต่างนี้นะเรา ping ไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ยิงพื้น soft wall ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมตรงนี้คือเห็นคนโดดเข้าหน้าต่างซึ่งมันยิงโคตรฟรีนะครับตรงหน้าต่างนี้นะเรา ping ไว้ใช่ไหม แล้วเราก็ยิงพื้น soft wall ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมตรงนี้คือเห็นคนโดดเข้าหน้าต่างซึ่งมันยิงโคตรฟรีนะครับมันเป็นมุมแบบอับมากอะทุกคนดูนะ เวลาเขาจะโดดหน้าต่างตรงนี้ หน้าต่างบาเรลนะครับ เนี่ยเห็นไหม บางทีเขาไม่ได้สนใจไงเขาโฟกัส hallway ตรงนู้นนะครับแล้วก็อาจจะโฟกัส hatch นี้ใช่ไหมโดดเข้ามาโดนเรายิงฟรีนะครับ ซึ่งเราอาจจะทำมุมเฉียงๆหน่อยให้มันมองยากนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ไว้ตัดคนที่โดดเข้าห้องบาเรลได้ฟรีๆนะครับผม ที่เรา reinforce ตรงนี้เพราะอะไรนะครับ เวลาเรา reinforce เนี่ยปุ๊บ ให้เราทำรูตรงนี้นะครับ พอเราทำรูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถยิงช่วยได้นะครับแบบยิงไปห้องน้ำหรือว่า ยิงจาก hallway ตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดหลบได้ด้วยนะครับเนี่ยจุด peek ยิงบันไดเหลืองก็ได้นะครับ ซึ่งแบบตรงนี้เราก็ reinforce แล้วใช่ไหมเราก็ไม่ต้องระแวงเขา bang มาจากตรงนี้ไง เราอาจจะแบบสมมุติมีคนเล่นห้องออฟฟิศนะเพื่อนเรานะครับเราสามารถโยกมาช่วยได้เนี่ยผมอยู่ใน site งี้ใช่ไหมเพื่อนเรียกช่วยเนี่ยผมก็สามารถโยก ไปช่วย เล็งยิงได้นะครับ ส่วนที่ให้ reinforce ตรงนี้ก็แบบกัน bang ใน site นะครับ แล้วก็แนะนำให้ทำรู rotate ตรงนี้นะครับ ทำตรงนี้ก็เพื่อว่าตัว roam อ่ะหรือว่าตัวที่แบบเล่นใกล้ๆ site ห้องเนี้ย เราต้องทิ้งเพื่อนไปเล่นแถวนี้คนหนึ่งนะครับแบบกันเขามาจาก control room เนี่ยไว้หลบหลังเสา peek สู้ก็ได้นะ แบบเวลาเขาจะกลับ site ก็กลับง่ายนะครับแนะนำให้เอาโล่ตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นมุมที่แบบว่า คอยยิง control ได้แล้วเขาจะเคลียร์ยากนะครับถ้าเรามี ADS วางไว้ตรงนี้ก็จะดีมากนะครับเขาจะเคลียร์โล่เรายากอีก ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบเห็นไหมตรงนี้มันก็ปิดไงเรามีตรงนี้เราสามารถโยกไปตัดตรงนี้ได้ด้วยนะครับเป็นมุมปิดนะครับ แนะนำให้เอาโล่มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมห้องตรงนี้นะครับ เชื่อมไปเลยอันนี้ก็เป็นการเชื่อมห้องระหว่าง site ธรรมดานะครับไว้จากห้อง A มาห้อง B อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมตรง break room นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้คล่องตัวเวลาเราจะปาด hallway นะครับเราอยู่ break room เนี้ยสมมุติเราเล็งตรงนี้อยู่ใช่ไหม เห็นเพื่อน call ว่า hallway เนี้ยเราก็โยกมาปาดได้นะครับ ซึ่งมันก็สะดวก และผมแนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับคือตรงนี้ เราจะทำ bullet hole ไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหม เราสามารถมองไปถึงทะลุถึงบันไดเหลืองนะครับซึ่งมันเป็นมุมที่มองยากมากนะครับด้วยตาเปล่าอ่ะ เนี่ยสมมติผมเข้ามาจากฝั่งคาเฟ่นะครับ ผมไม่เห็นเลยนะเอาจริงไม่เห็นว่าเป็นรู bullet อ่ะ แยกไม่ออกเลยเราสามารถโดนยิงฟรีๆหรือว่าเราขึ้นมาจากบันไดเหลืองเนี่ย โดนนะครับ bullet hole ตรงนี้ควรระวังแล้วก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะทำ rotate ก็ได้นะแล้วแต่เราจะเล่นนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ห้อง <coughs> โอเคเรามาต่อกันที่ห้อง Invitation Room แล้วก็ห้อง Office นะครับ ผมจะพูดถึงจุด reinforce ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ2แผ่น ตรงนี้แผ่นที่3นะครับ ตรงเนี้ยเวลาเราเล่นมิล่านะครับก็ reinforce ไปแผ่นที่4ตรงนี้นะครับ มิล่าผมแนะนำให้เซตแบบนี้นะ แปะแผ่นขวานะครับแล้วก็ให้ชิดซ้าย ซึ่งเราจะเห็นห้อง Cash ได้เต็มๆเลยนะครับ แถมยังแบบเนี่ยทำรูเชื่อมออกมาแบบนี้ได้นะครับ จริงๆมันจะเลนตรงไหนก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ อาจจะแบบเลนไว้ตรงนี้ ที่ให้เลนตรงนี้เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ พอเราเลนเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันเป็น สีดำๆใช่ไหม ซึ่งมันหลอกสายตาได้ดีมาก ตรงนี้เราทำ bullet hole ได้นะครับ เหมือนห้องที่ผมพูดไปก่อนหน้าเนี่ย เห็นไหม ทำ bullet hole นะครับ ซึ่งมันแบบ สีดำมันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันทำให้เราไม่โฟกัสตรง bullet hole เราสามารถที่จะแบบ free kill ได้นะครับ คนที่เดินมา hallway ตรงเนี้ย เนี่ยเขาจะมาเข้า site เงี้ย โดน bullet hole เรายิงได้นะครับ ต่อไปเป็นรูเชื่อมนะครับ จุดแรกคือตรงนี้ครับ เชื่อมไปเลย ก็เป็นรูเชื่อมธรรมดาระหว่าง site นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเชื่อมก็ได้นะครับ หรือไม่เชื่อมก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ ก็เชื่อม ซึ่งมันแบบ สีดำมันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันทำให้เราไม่โฟกัสตรง bullet hole เราสามารถที่จะแบบ free kill ได้นะครับ คนที่เดินมา hallway ตรงเนี้ย เนี่ยเขาจะมาเข้า site เงี้ย โดน bullet hole เรายิงได้นะครับ ต่อไปเป็นรูเชื่อมนะครับ จุดแรกคือตรงนี้ครับ เชื่อมไปเลย ก็เป็นรูเชื่อมธรรมดาระหว่าง site นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเชื่อมก็ได้นะครับ หรือไม่เชื่อมก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ ก็เชื่อมเดินมาอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เอาโล่มานะ เอาโล่มาตั้ง ถ้าเราไม่ได้เล่นมิล่านะครับ ถ้าเราไม่มีมิล่าเนี่ย เราโล่มาตั้งตรงนี้ สามารถสู้กับห้อง classroom แล้วก็ hallway ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัว roam เนี่ย ผมแนะนำให้มากันแถวๆห้อง bunk แล้วก็คาเฟ่นะครับ เพราะว่าถ้าตรงนี้หลุดปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เขาเข้ามาง่ายๆปุ๊บเนี่ย site มีโอกาสแตกสูงนะครับ ห้องนี้ผมก็แนะนำให้หยิบมิล่าบัณฑิตนะครับ ตัว main หลักๆ หรือถ้าใครไม่ชอบมิล่าเนี่ยก็หยิบเป็นมิวก็ได้นะครับ ก็ ด่านนี้ผมแนะนำเลยมิวกับบัณฑิตเนี่ยโคตร MVP นะครับ มันเป็นด่านที่แบบทางเข้ามันมุมปิดอะนึกภาพปะเราเวลาเราวางมิวตรงเนี้ย มันต้องแบบเดินมาเคลียร์อย่างนี้นะครับ มันถึงจะแบบเอาโดรนเข้ามาได้ ซึ่งมันยากมากนะครับ ประตูมันเยอะ นะครับ พูดถึงทิปนิดหนึ่งนะครับ มาที่ห้อง control อะตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้าต่างต่อไปข้างล่างใช่ไหมมันจะมีหน้าต่างข้างล่างเข้าห้อง maintenance นึง เราสามารถใช้ลูกซองบึ้มตรงนี้ได้เห็นไหม แล้วดักยิงคนที่แบบโดดเข้า maintenance อะ หน้าต่างมันตรงกันนะครับ เราสามารถแบบมองหน้าต่างนี้แล้วยิงลงไปได้เลย ให้แบบเป็นแนวเดียวกันอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็ดักยิงคนที่แบบกระโดดเข้ามาจากห้อง maintenance ได้นะครับ กระโดดเข้าจากข้างนอกมา maintenance นะครับพูดผิด มาต่อกันที่ห้อง lab นะครับ ผมจะแนะนำจุด reinforce เหมือนเดิมนะครับ 6 แผ่นนะครับ ตรงเนี้ย1 2 3 4 แล้วก็ตรงนี้อีก2เป็น6นะครับ reinforce ให้หมดเลย แล้วก็เราก็ไป rein ตรงนี้2แผ่นครับ ตรงห้อง throne นะครับ แต่ผมจะบอกทีหลังนะว่า rein ทำไมนะครับ ส่วนที่เหลืออีก2แผ่นเนี่ย ให้เราขึ้นมาตรงนี้ครับ hatch แรกก็คือตรงนี้นะครับ rein ไปเป็น9แล้วก็อีก hatch 1เป็นตรงนี้นะครับ เป็น10ที่ให้ reinforce เนี่ยเพราะว่าเราควรต้องมา roam แถวนี้ครับ มากันแถวแถวห้องนี้นะครับ เพราะว่าห้องนี้มันได้เปรียบมากใช่ไหม ถ้าแบบเราเขาตีห้องนี้ไม่ได้นะ แล้วเราอ่ะสามารถกลับไปช่วย site เนี่ย เราโยกมาตัด hallway ได้นะครับ เนี่ย จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบทางเดินเข้า site ไง นะครับ เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็รูตรงนี้เราสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำ rotate ได้ด้วยนะ เลยสมมติเพื่อนเรียกมาช่วยอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็สามารถ aim จากห้องนี้ได้เห็นไหม ซึ่งมุมแอบมันมีเยอะมากนะ เราจะทำ bullet hole ก็ได้นะครับ ที่เขามองยากๆเนี่ยหลบไปอย่างเงี้ย เรามาช่วยเพื่อนที่ roam จากห้องนี้ได้นะครับ ต่อไปให้มาเชื่อมใน site ตรงนี้นะครับ ก็เชื่อมเป็นปกติธรรมดานะครับ ระหว่าง site จากห้อง A มาห้อง B และห้องนี้ผมแนะนำให้หยิบ Mira มานะ ส่วน Mira มาติดตรงนี้ครับ อย่างนั้น ติดไปเลย เนี่ยตรงนี้เห็น site B แบบ กว้างมากนะ แบบเราสามารถที่เปิดตรงนี้ เปิดแบบ เห็นไหม สมมติเขาโดดหน้าต่างมา เราได้ยิงฟรีเลยนะครับ ซึ่งเขาเคลียร์เรายากนะ เราอาจจะเอา ADS มากันข้างข้างหน้าต่างนะครับ แล้วก็เนี่ย ตรงนี้ก็ peek ยิงมุมนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเขาไหลมาจากห้องน้ำนะครับ เขาอาจจะแบบมัวแต่ aim มาอย่างนี้ไง ไม่ได้โฟกัสตรงนี้โดนเราลุกยิงก็ได้นะครับ เราโยน C4 ข้ามไปได้ด้วยนะครับ ใครที่ plant อยู่หลังตรงนู้นก็ปึ้มนะครับ โดน C4 เรา ก็ได้นะครับ แต่ผมขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเป็น soft wall นะครับ soft เลย พูดไม่ออก เนี่ย ซึ่งมันเขาสามารถขุดได้นะครับ เป็น slate ขุดหรือว่า bug ขุดเนี้ยห้องแลบเนี่ยเขาสามารถขุดได้หมดเลยนะ ซึ่งก็ อาจจะให้เพื่อนไปเล่นข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้ แต่ผมขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเป็น soft wall นะครับ soft เลย พูดไม่ออก เนี่ย ซึ่งมันเขาสามารถขุดได้นะครับ เป็น slate ขุดหรือว่าบัคขุดเนี้ยห้องแลบเนี่ยเขาสามารถขุดได้หมดเลยนะ ซึ่งก็ อาจจะให้เพื่อนไปเล่นข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้เขาขุดก็ได้นะครับ เขาขุดได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขุดได้นะ เขาสามารถที่จะแบบขุดจากห้องนี้แล้วยิงกระจกเราก็ได้นะครับ ก็ระวังกันไว้นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการเซตห้องในด่าน Theme Park นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันนะผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the way.